สวัสดีครับพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะครับสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้เรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันนะครับวันนี้คุณหนุ่มนะมีขนมที่จี้เพ็กชอบมาก ซื้อมาทีไรนะเอาไว้ให้จี้เพ็กไม่เกิน ครึ่งวันนี่นะ โอ้โหหมดไปเกือบครึ่ง เขาเรียกขนมเซงจ้า เป็นขนม พุทราแห้งแบบแผ่นนะตอนเด็กๆนี่คุณหนุ่มก็ชอบกินมากเลย อันเนี้ยเดี๋ยวคุณหนุ่มจะทดลองให้จี้เพ็กดูว่าจะเอาไปทำเป็นอาหาร ได้ไหมนะเดี๋ยวลองดูเพราะว่าคุณหนุ่มว่ามันมีความเปรี้ยวๆหวานๆน่าจะเอาไปทำเป็นอาหารอะไรได้นะเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์จี้เพ็กกันดูว่าจี้เพ็กสามารถจะเอาไปทำเป็น เมนูอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวลองดู สวัสดีครับจี้เพ็ก
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคุณหนุ่มมีทำอาหารแบบแก้เบื่อเราทำมาหลายอย่างแล้วเราก็เบื่อเบื่อวันนี้คุณหนุ่มมีโจทย์ให้จี้เพ็กทำดู
พริกแพงบ้างนะ
มีโจทย์ให้จี้เพ็กดูว่าจี้เพ็กอาจจะเอาอันเนี้ยสามารถที่จะเอาไปทำเป็นอาหารได้ไหม
อ่าได้
นะคุณหนุ่มมีของที่จี้เพ็กชอบมากเลยตั้งแต่จี้เพ็กนี่เอามาให้กินทีไรนี่เกลี้ยงทุกทีหมดอย่างรวดเร็ว
ชอบตอนเด็กยันแก่
จี้เพ็กทายถูกไหมว่าเป็นอะไร
โอ้นึกออกแล้วขนมไอ้นั่นแหละที่เขากินเล่นๆสินจ้านี่แหละ
เซงจ้าขนมแบบว่าโบราณเลยนะขนม
เนี่ย โบราณเลยไปเด็กๆก็ไปโรงเรียนต้องพก
อันนี้ก็หนุ่มให้จี้เพ็กลองไปคิดดูว่าจะทำเป็นเมนูอะไรได้บ้าง
ไปโรงเรียนบางทีซื้อใส่กระเป๋ากระโปรงนักเรียนไปนั่งลักกินในห้องไง อร่อยมากเนี่ย
ขนมเรียกขนมสตังค์
ยังเด็กๆเลย โอ้เรากินได้เด็กๆเรากินได้เป็นเด็กๆอะไปโรงเรียนนี่ซื้อข้างทางแวะใส่กระเป๋า
เพราะว่ามันเป็นแผ่นเหมือนสตังค์
กระโปรงไป
มันเป็นพุทราแห้งนะแม่นะ
เป็นพุทราแห้งก็ทำสกัดมาจากพุทราแห้งแล้วทำอัดเป็นแผ่นๆเป็นแผ่นไว้ทำแห้งไว้แล้วกินอร่อยจริงนะ มันเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากเลย
แม่ชอบมากนะนี่นะ
ชอบมากเลย
เดี๋ยวให้เวลาแม่1 ชั่วโมงนะลองดูว่าแม่สามารถที่จะเอาไปทำแล้วแม่เปิดให้ดูหน่อยว่ามันข้างในมันเป็นแบบไหน
แกะให้ดู อืม มันเป็นอย่างนี้เนาะ
ไหนนะเป็นแผ่นเหมือนสตังค์นะ เนี่ยพี่เอกมาโปรยแล้วเนี่ย นี่ ขนมเซงจานะ
มันเป็นประมาณ
ออกเสียงยังไงนะเซงจา
เจนจ้าเขาเรียกเจนจ้า
ขนมพุทราแห้งนะ
เนี่ยภาษาจีนนะอ่านไปอ่านออกมั้ง
นะมันจะเปรี้ยวๆหวานๆนะคุณหนุ่มก็ชอบมากเลยอันเนี้ย เดี๋ยวลองดูว่าจี้เพ็กจะทำเมนูอะไรได้บ้างนะให้เวลาจี้เพ็ก1 ชั่วโมงนะไปเตรียมวัตถุดิบเดี๋ยวมาเจอกัน
โอเค แล้วผมจะมาวัตถุดิบก่อน
A few moments later.
อ๋อพอดีไปรื้อตู้เย็นมานะปลาจะซื้อมาไว้ทำห่อหมกเหลืออยู่ นะปลาเนี่ยเขาเรียกปลาดอกน้ำดอกไม้บ้านเราเรียกปลาซ่า <laughs> ปลาซ่า
ปลาสากนะ
นะ กินแล้วมันจะมันซ่าที่ปลาซ่าเนื้อ
ตัวมันยาวเหมือนสากกระเบือหน่อยนะ
มันก็ปลาดาบอะไรเงี้ยตัวมันยาวๆเนี่ยเขาเรียกปลาซ่าบางคนก็เรียกนะปลาภาคกลางก็เรียกปลาน้ำดอกไม้ เนี่ย ตัวยาว
ถ้าฝรั่งชื่อฝรั่งเขาเรียกว่าบาราคูด้า
ตัวมันยาวเนี่ยตัวหนึ่งเอาสองท่อนสองท่อนนะ คือมันแล่เนื้อแล้วตลาดเกษตรไม่มีขายนะสดๆเช้า
เขาบอกว่าปลาสากนี่น่ากลัวกว่าปลาฉลามนะ
ๆปากมันแหลมมันเนาะ
เพราะปากมันคมมากเวลาเห็นอะไรขาวๆสมมุติว่าเราลงไปว่ายน้ำลึกกันนะ เท้าเราอ่ะมันขาวใช่ไหม มันก็จะสวนเลยปลาสากมันจะสวนเลย
งับเลยนะ
เวลาพี่เขาเวลาเรือมีปัญหาเขาจะกลัวมากเวลาลงว่ายลงไปใต้น้ำนะ
เสียว อ๋อ
มันจะเห็นขาวๆปุ๊บมันจะสวนเท้าขาดเลยนะเนี่ย
น่ากลัวนะ
พี่เพ็กมีปลาสากแล้วก็เดี๋ยวจะทำ
จะมาทอดที่เพ็กจะเอามาทำเป็นหมูก็ได้นะคะทำเป็นหมูก็ได้ปลาก็ได้ไก่ก็ได้แต่วันนี้เราเอาปลาดีกว่า
เมนูแบบ เอามาทำเป็นเมนูอะไร
นะเรามีปลา เอามาเมนูว่า ทอดปลานี่ก่อนแล้วก็ทำน้ำสามรสมาราด ทำด้วยน้ำไอ้เนี่ย เสมจานนี่แหละ
เดี๋ยวลองดูว่าสามารถจะกินได้ไหม
นะ อร่อย
เนี่ย
อร่อยมาก
ขำๆกันนะ
ไป ตามมาที่โคร้อนมาเร็ว
<laughs> กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็
เกลือนี่รสดี นี่ไอ้สามเกลือกระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็นี่แป้งกรอบนะคะเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย ก่อนอื่นเอาเกลือใส่ในปลาก่อน นี่เกลือประมาณ คือ ครึ่งช้อนแกงพอนะจะใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม ปลานี่ประมาณ10 ชิ้น5 ตัว ตัวละ ตัวหนึ่ง2 ชิ้น2 ชิ้น10 ชิ้น ต่อไปนี้เรารสดีหน่อยนึงนะรสดีก็ประมาณช้อน แล้วก็อันนี้มา กระเทียมรากผักชีครึ่งเดียวพอนะมันเยอะวันนี้มันไม่เยอะ ขอแป้งอันนี้หน่อยนึงนะคะ แป้งกรอบ ปุ๊บปลา ไม่ต้องใช้เยอะ ชุบปลานิดหน่อยกันไม่ให้ปลามันติดกระทะ
นี่แห้งๆนี่ดูน่ากินนะ นี่พริก พริกน้ำปลามะนาวพอแล้วนะพี่เบกนะร้อยแล้วนะ
ชอบแบบนี้นะ
เออ
ไอ้นั่นก็ได้น้ำแจ่วก็ได้
จิ้มซีฟู้ดก็ร้อย โอ้ยน่ากินนะ นี่ทำเป็นสเต็กราดน้ำสเต็กนะ
ใส่ไปกระทะเลย ซีอิ๊วดำหน่อยนึง
ประมาณ1ช้อน
ประมาณหนึ่งตะหลิวหนึ่ง พอเราคลุกเกลือไปนิดแล้วอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็มเป็นจานนี่มันออกเปรี้ยวๆหวานๆนะ เปรี้ยวกับหวานสองรสเห็นอยู่ชัดเลย
แกะให้ดูเลยนะ จะใช้คิดว่าจะใช้สักกี่
สองห่อก่อน
ห่อ
สองห่อก่อน
นี่ห่อนึงก็ประมาณเนี้ยนะ
ห่อหนึ่งประมาณ
เดี๋ยวให้เขาดูดิ นี่คลี่ดูเลย เอาใส่มาได้เลยใช่ไหม
กับข้าวปนขนม ด้วยดีนะเล่นกลวันนี้
ปลาราดซอสพุทราแห้งนะ
ความหวานออกมาจากอันนี้แล้วนะความหวานความเปรี้ยว เพราะฉะนั้นน้ำตาลอะไรไม่ต้องใส่เลย
นี่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยเหรอ
ไม่ต้องใส่
นี่อันนี้เซงจ้ามาได้ความหวาน
ความหวานกับความเปรี้ยวน้ำตาลส้มไม่ต้องใส่นะ สองรสแล้วเนี่ยสองรสไอ้ปลาเนาะมันเค็มนิดๆตามเป็นสามรสปลาเราใส่เกลือไปแล้วเราทอด เพิ่มอีกหน่อยมันไม่ค่อยเปรี้ยว เพิ่มอีกนิด ขาดเปรี้ยวไปหน่อย
แต่ว่านี่มันไม่ค่อยเปรี้ยวนะยี่ห้อนี้ไม่ค่อยเปรี้ยว
ขาดเปรี้ยวไปหน่อยนึง
มาบีบมะนาวก็ได้พี่เป๊ก
ไม่อันนี้ให้มันเข้มข้นไปเลย
มันข้นเลยนะตัวหวานเนี่ย วางน้ำแห้งนะ
น้ำแห้งเติมได้ เดี๋ยวขอน้ำหน่อยนึง น้ำมันเริ่มแห้งแล้ว
เนี่ยไม่ต้องเพิ่มแป้งนะมันจะมีความเหนียวของมันอยู่แล้วนะ
ความเหนียวของมันอร่อย ทำกินเล่นๆเป็นของกินเล่นนะเนี่ยอร่อยมาก กินเล่นหรือกินกับข้าวอะไรก็ได้ ความเค็มอะไรไม่ต้องใส่แล้วเนี่ย อันนี้มันมีอยู่สองรสนะ เปรี้ยวกับหวานเราหยดซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวลงไปให้มีรสชาตินิดนึงเพราะปลาเราคลุกเกลือมาก่อนแล้ว สูตรมหัศจรรย์ ดึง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  ดึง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 อ่ะ โอ้โหน่ารับประทานเหลือเกิน ไอ้สินจ้านี่เนี่ยทำให้เราน่ารับประทาน นี่สีก็สวย
ราดซอสเซียงจา สินค้านะครับก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะครับก็มีเครื่องแกงต่างๆนะครับก็มีแกงกะทิแกงส้มแกงคั่วพริกสดแกงเขียวหวานแกงพะแนงและอันอื่นก็จะมีแกงผัดเผ็ดแกงคั่วกลิ้งแกงมัสมั่นแกงไตปลาเครื่องแกงปูเครื่องแกงข้าวหมกไก่ นะครับแล้วก็มีกะปิอย่างดีนะอันนี้ทำน้ำพริกได้แกงได้ผัดได้ทำได้ทั้งหมดเลย นะครับกุ้งแห้งก็จะมีกุ้งแห้งเกรด A นะเกรด A อย่างเดียวก็หนุ่มขายไม่เอาไม่ขายเกรดอื่นมีแบบเดียวเลยเหมือนกับกะปิก็ขายอยู่อันเดียวเลย นะครับแล้วก็จะมีพวกน้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอม ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำของจันแสงนะครับแล้วก็จะมี เต้าซี่นะครับแล้วก็เส้นหมี่ก็จะมีเส้นหมี่สัวมีฮกเกี้ยนหมี่หุ้นนะครับ แล้วก็ปลาชิงช่างทอดกรอบก็ยังมีอยู่นะครับ ของจี้เพ็ก นะครับก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะน้ำชุบคั่วไตปลาแห้งเคยเจี้ยนหมูฮ้อง น้ำไตปลาปรุงสำเร็จนะครับ อันนี้สั่งมาได้เลยน้ำไตปลาปรุงสำเร็จก็ราดข้าว ราดขนมจีนกินได้เลยหรือจะไปเติมน้ำเติมผักก็ได้นะ
เอาต่อแต่นี้เราจะต้องชิมปลาสามรส
ปลาราดซอสพุทราแห้ง
เสี้ยน พุทราแห้งป
ปลาราดซอสเซียงจา
ลาราดซอสเซียงจาแปลว่าปีพุทราแห้งนะคะ วันนี้มาในแนวว่าของกินเล่นๆแหวกแนวลงมาถึงเซียงจาแล้ว เอาก่อน
เอาเมนูนี้เดี๋ยวคุณหนุ่มลองไปหาดูนะคุณหนุ่มว่าจี้เพ็กทำคนแรกไงเนี่ย เอาจี้เพ็ก
ใช่แล้ว
คงไม่มีใครบอกว่าสูตรของพ่ออีกนะ
ไม่ว่าสูตรของพ่อกูให้มาสูตรของแม่กูให้มาแล้ว นี่สูตรของ บรรพบุรุษก็ไม่ได้ให้มานะคะ สูตรที่คิดเอาเองนะคะ
ก็หนุ่มบ้าๆบอๆ
คิดกันมาเองว่าเห็นพี่เพชรชอบกินในนี้ทำกับข้าวได้ไหม เห็นแล้วโอ้น่าจะทำเป็นน้ำซอสได้นะ ออกมาสีสันบันเทิงจริงนะสวยมากนี่ชิมแล้ว ฟินฟินฟินมากๆหวานเปรี้ยวแล้วไม่ความเค็มนี่ยังไม่ใส่อะไรแล้วซีอิ๊วกับซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวนี่คือเป็นสีสัน ออกมารสชาติเป๊ะ คนที่กลัวอ้วนก็เนี่ยกินเล่นๆเลยทำปลานี่กินเล่นได้สบายมาก มันไม่มีไขมัน อร่อย อร่อยจริงหรือไม่
รสชาติเป็นไงครับ
สามรส เปรี้ยวหวานเค็ม เอาเปรี้ยวกับหวานเส้นจานนี่ปลาเปรี้ยวหวานหวานเป็นปลาเนี่ยมีเกลือนิดนึงแล้วน้ำที่เราใส่เข้าไปซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวนิดนึง พามันอร่อย
พอดีกันเลยนะ
นี่กินกับข้าวก็ได้นะแต่วันนี้บางทีเราไม่ได้หุงข้าวไม่มีข้าวกินวันนี้ ยังไม่ได้หุงข้าววันนี้ต้องกินเล่น ถือว่าเป็นปกติบ้านที่เพชร บางวัน
ทำกับข้าวเสร็จแล้วแต่ไม่มีข้าว
ไม่มีข้าวกินเลยเชื่อไม่อยู่กัน เพราะขี้เกียจหุงวันนี้ไม่หุงแล้ว กินง่ายๆเป็นเรื่องปกติขาดข้าวอยู่บ่อย ข้าวมีแต่ไม่ได้หุง ขาดคนหุงข้าวแล้วบ้านแล้ว หนุ่ม
อืม
โอ้หนุ่มขาดคนหุงข้าว
ซื้อมาหุงข้าวเบอร์ข้าวเลยวันนี้
พอแม่ไม่ได้หุงให้กินนะกูหนุ่มว่าบ้านหนุ่มขาดคนหุงข้าว <laughs> ใช่ไหมหนุ่ม
เดี๋ยวจะมีคนมาช่วย
เนี่ย อร่อย สุดยอดเนี่ยทำขึ้นเหลาขึ้นโต๊ะได้นะคะเมนูนี้นะคะใส่เป็นข้าวกล่องข้าวอะไรอ่ะชิ้นหนึ่งมีน้ำพริกก้อนหนึ่งขายเป็นไอเมนูแปลกๆอ่ะ
ใครไปทำขายนะก็หนุ่มบอกเลยนะใครไปทำขายนะต้องตั้งชื่อว่าปลาจี้เพ็ก
ปลาจี้เพ็ก
ขอแล้วก็ขอให้ขายดีขายดีขายดี ถ้าใครไปทำขายแล้วไม่ใช่ชื่อว่าปลาจี้เพ็กขอให้ขายไม่ดี
ขอให้ขายไม่ดีขนาดเราเอาหมูไอ้หมูอบมาออกมาทำให้เราจะบอกว่าหมูอบสูตรเซียนเซียนเห็นไหม
อืมใช่ต้องให้เครดิตเขา
เห็นไหม เราไปกินร้านเซียนเซียนมาจนอร่อยเราเรียกว่าหมูอบเซียนเซียนเลยแหละของเราอะมีอยู่ในเมนูนั้นนะตั้งชื่อว่าหมูอบเซียนเซียนนะ
ใช่เราต้องให้เกียรติคนที่เขาคิดเขาทำนะ
ให้เกียรติที่ร้านเขาร้านก็คิดมาเราชอบกินอย่างแรงร้านเซียนเซียนที่อยู่ข้างไปรษณีย์โอ้ไปกินเหมือนทุกวันตอนเย็นๆกินข้าวร้านเซียนเซียนสั่งแต่หมูอบนั่นแหละ พอเราเตียนเทียนไม่อยู่นะเราก็แกะสูตรมานั่งหัดทำเองทำจนเราตั้งชื่อว่าหมูอบเซียนเซียนเห็นไหม ทำกินกันบ่อยอร่อยมาก แต่นี่เหมือนกันนะอย่าลืมนะคะ ใครก็ตามที่เห็นคลิปนี้แล้วเอาไปทำเมนูขึ้นโต๊ะขึ้นเหลาได้อย่าลืมใช้ว่าสูตรจี้เพ็กสองแม่ลูกเข้าครัวนะคะ
ปลาราดซอสพุทราต้องวงเล็บไปด้วยนะสูตรจี้เพ็ก
แล้วจะมั่งเจริญเลยยิ่งเจริญเลย
ขอให้ขายดีขายดีร่ำรวยร่ำรวย
รวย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 ไม่รวยไม่จบเลยรวยตลอดชีวิตตลอดชาติลูกหลานรวยรวยรวย นะคลิปนี้เห็นแล้วมาทำตามได้นะคะลูกหลานทางบ้านก็เหมือนกันเห็นแล้วลูกหลานต่างประเทศก็เหมือนกันเห็นแล้วอย่าลืมทำตามนะคะสูตรโบราณโบราณไม่มีแต่ว่าจี้เพ็กกันแก้สูตรมาทำเองนะเอาไปทำได้เลยลูกหลานที่อยู่ทางเมืองนอกอเมริกาแล้วก็ทำใจแล้วเห็นเนี่ยคลิปนี้พาไปทำตามกันบ้างเพราะว่า ไอ้ของกินนี่มันทำมาจากผลไม้จากเซียงจานี่มันห้าหงายอยู่นะใครอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไปทำตามได้ไม่อยาก บังว่าทุกคนเห็นแล้วคนชอบคลิปนี้มาอย่าลืมฝากช่องจี้เพ็กด้วยนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้จี้เพ็กด้วยนะคะชอบอย่าลืมมาช่วยกันเข้าไปทำตามคลิปนี้แล้วกันช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe จี้เพ็กด้วยแล้วจี้เพ็กก็ขอฝากสินค้าของโกหนุ่มยังทำอยู่เหมือนเดิมโกหนุ่มก็เอาสูตรจากแม่มาทำอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างที่มีขายนะคะสั่งได้เลยนะคะขอบคุณมากทั้ง FC ทั้งลูกค้าโกหนุ่มสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย